เรียนรู้เครื่องมือพื้นฐานใน Kine Master Premium
ちちちちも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 し気持ちうれしいってマジちちちちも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 しってマジ楽しい気持ち。
เมื่อเข้าสู่แอป Kine Master Premium จะได้หน้าตาดังต่อไปนี้ ช่องทางด้านขวาจะเป็นโปรเจกต์หรืองานที่เราทำไว้ เมื่อจะเริ่มสร้างผลงานหรือโปรเจกต์ให้กดไปที่ จะได้หน้าตาดังต่อไปนี้ ให้เราเลือกอัตราส่วนหน้าจอ ส่วนใหญ่นิยมใช้ สิบหกต่อเก้า เมื่อเลือกอัตราส่วนหน้าจอแล้ว จะได้หน้าตาดังต่อไปนี้ ช่องทางด้านล่าง เรียกว่า เลเยอร์ เมื่อเพิ่มคลิปวิดีโอหรืออะไรมา จะมาอยู่ในส่วนนี้ ช่องทางด้านขวามือ มีไว้นำเข้าสื่อต่างๆ เช่น รูปภาพ วิดีโอ เพลง ช่องตรงกลางเป็นสื่อที่เรานำเข้า เพื่อตัดต่อเป็นวิดีโอออกมา เครื่องมือทางด้านซ้ายมือ ได้แก่ หนึ่ง เครื่องมือย้อนกลับ ย้อนไปย้อนมา สอง เครื่องมือจับภาพ จับภาพแล้วบันทึก จับภาพแล้วเพิ่มเป็นคลิป จับภาพแล้วเพิ่มเป็นเลเยอร์ สาม เครื่องมือ Export หรือแชร์วิดีโอ เมื่อตัดต่อวิดีโอเสร็จให้กดเครื่องมือนี้เพื่อ Export หรือแชร์ไปที่อื่นๆ สี่ เครื่องมือตั้งค่าโปรเจกต์ ห้า เครื่องมือขยายเลเยอร์ หก เครื่องมือเลื่อนคลิปไปหน้าสุดและหลังสุด
ちちちもちも道のちもしちちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れ。